ต่อที่ความเคลื่อนไหวของวงการเทนนิสกันบ้างนะครับในศึกออสเตรเลียนโอเพนนะครับรอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวครับโอ้
ค่ะ
ครับ
โห เป็นคู่ที่ผมบอกว่าตำนานเจอกับตำนานเลยนะฮะเฟดเอ็กเจอกับราฟาเอลนาดาลนะครับปรากฏว่าคู่นี้ต้องเล่นกันถึง
นั่นสิคะ ค่ะ
ห้า เซตเลยนะฮะก็เป็นเฟดเอ็กที่เอาชนะไป
อืม
สามต่อ สอง เซตนะครับคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ ห้า ไปครองได้สำเร็จนะครับเกมที่ผ่านมานะครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์ครับคืออดีตมือหนึ่งของโลกจากสวิตเซอร์แลนด์เป็นมือวางอันดับที่ สิบเจ็ด ของรายการนี้
โอ้โห
วัย สามสิบห้า ปีแล้ว
ใช่เขาด้วยวัยด้วยแล้วก็ผลงานในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าแชมป์ล่าสุดในแกรนด์สแลมของเฟเดอเรอร์เนี่ยน่าจะปี สองพันสิบสอง นู่นน่ะ
วิมเบิลดัน
เออ
ก็ต้องบอกว่าเฟดเอ็กเองนะครับไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมาได้ถึงขนาดนี้เพราะว่าจริงแล้วช่วงปลายปีที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำลงไปด้วย
โอ้ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย
ค่ะ
return แต่ละลูกของเฟเดกเนี่ยเหมือนกลับมาแล้วสมบูรณ์จริงๆ
ใช่แล้วครับเอาชนะไปนะครับสามชั่วโมงกว่าจะเอาชนะไปสามชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับสกอร์เนี่ยหกต่อสี่ สามต่อหก หกต่อหนึ่ง สามต่อหก หกต่อสามสูสีมากนะ
ครับ
คู่นี้นะครับก็จริงๆแล้วเฟดเอ็กเนี่ยได้แชมป์ออสเตรเลียนโอเพนห้าสมัยนะครับวิมเบิลดันเจ็ดสมัยก็เป็นคอร์ตที่เขาถนัดคือคอร์ตหญ้าแล้วก็ถูกได้รับฉายาว่าเขาคือราชาคอร์ตหญ้าด้วยนะครับยู
อืม
เอส Open ห้าสมัยแล้วก็ French Open อีกหนึ่งสมัยนะครับส่วนประเภทหญิงเดี่ยวนะครับแข่งขันไปวันเสาร์ที่ผ่านมาเซเรนาวิลเลียมนะครับก็สามารถเอาชนะพี่สาวของเขาก็คือวีนัสวิลเลียมแล้วก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับ
มันดูเหมือนเป็นการ return กลับไปสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะเออนะฮะว่าว่าเอ๊ะทำไมคู่เซเรนาวิลเลียมกับวีนัสวิลเลียมกลับมาเจอกันอีกนะครับรวมทั้งโรเจอร์เฟเดอเรอร์ก็กลับมาเจอกับนาดาลอีกนะครับหลายคนที่เปิดไปอาจจะนึกว่าเป็นภาพข่าว
อืม ครับ ครับ ครับ
เก่าๆนะฮะ
ครับก็จริงๆแล้วจริงๆแล้วนี่เป็นการเริ่มต้นของการแข่งขันเทนนิสที่สนุกนะเพราะว่าตัวดังๆที่บาดเจ็บไปเมื่อปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับ
สามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้แล้ว
ซึ่งมือวางอันดับต้นๆก็ตกรอบไปตั้งแต่รอบแรกๆนะครับน่าเสียดายน่าเสีย
น่าเสียดาย